เอาละครับกลับสวัสดีครับผม TeeCross GamePlay นะ วันนี้ผมจะมาเล่น Rainbow Six Solo Rank คนเดียวนะเหมือนพี่เกากาบ้าพี่บวยเกากาบ้า ก็จะมา solo rank กันนะ ก็ตอนแรกผมอยู่บอลหนึ่งนะแต่เมื่อวานลง rank ไปจนตก โอ้โห คือความคิดผมอยากขึ้น Silver เพื่อจะเอา charm แม่งสวยดี เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ solo rank เขาเป็นยังไง ก็เป็น solo rank คนเดียวครั้งแรกเลยนะไม่เคย solo rank มาก่อนคือแบบเป็นครั้งแรกที่ solo rank อะ คือถ้าเกิดจะเล่น rank จริงอะเขาเนี่ยมีคนแนะนำให้เล่นกับเพื่อนดีกว่าเล่นกับตีแต่ถ้าเกิด ไม่เก่งจริงก็อย่า solo rank แต่ผมไม่ได้มาถึงพยองตัวเองออกก็เดี๋ยว rank ผมก็ไต่กับเพื่อนใหม่ได้นะถ้าเกิดตกตานึงก็ไม่เล่นคลิปนี้ก็อัดเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ solo rank แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวข้ามไปตอนเจอห้องก่อนเลยดีกว่าเลยไป ก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ด่านนี้ด้วยโอ้เป็นฝ่ายรับด้วย ผมก็ ด่านนี้ควรแบนแทชเชอร์นะ แบนแทชเชอร์ แบนแทชเชอร์แบนแทชเชอร์เลย แบนแทชเชอร์แบนแทชเชอร์ Thank you thank you อ้าวคนไทยอะครับ
อะไรนะ ครับคนไทยครับ
อ๋อดีจังเลยได้เจอคนไทยด้วยได้คุยง่ายๆก็ดีมากนะที่แบบได้เจอคนไทยแล้วคุย
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับมาคนเดียวครับผม อันนี้มากันกี่คนครับ
สองสอง
อ๋อครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยดีด้วยเขามากันสองคนแบบก็เป็นสามอะคนไทย3คนอะก็ช่วยกันได้อะครับ <laughs> ก็อย่าดูก่อนว่ามันจะแบนอะไรนะ ก็บอกเลยว่าถ้าด่านนี้นะ ด่านเนี้ยคมแบน เคเวล่าด้วยเคเวล่ามันจะ ลดโอ้โหแคส เคเวล่าดีไหม
ไอ TDR เมื่อกี้ อยู่ตี้เดียวกันเล่นโอเคอยู่นะ
อ๋อ เอาแล้วอยู่ที่เดียวกัน
เมื่อกี้อยู่ตี้เดียวกันมาตอนนี้อยู่คนละตี้
คือเล่นมาชนะหรือแพ้ครับเมื่อกี้
ชนะครับ
โอ้โหตายแล้วก็เจอตัวติ่ง เดี๋ยวขอเช็คเลเวลหน่อยเขาคุยกับผมอ่านทอมเฮ้ยเขาก็เลเวล120ผมก็ว่าโอ้73โอ้โห70ก็ว่าคนที่เลเวลไม่ได้หรอกนะก็ ต้องลองดูอ่ะ ผมต้องเล่นโบล ผมจะออกไป rotate เพื่อปากล้องไปข้างบนนะ ไม่รู้มันจะเห็นกล้องผมเปล่า ผมว่าบันไดเขียวมันไม่น่าจะมานะใช่ปะบันไดเขียว ใคร
วอลเคลลี่ปาทางยาวข้างนอกให้ได้ปะ
ทางยาวข้างนอกตรงข้างหน้าฉาบได้ครับผมปาเป็นครับ โอเคก็ทางยาวข้างนอกก็ทางข้างหน้าแหละที่เขาบอกผม ก็เดี๋ยวมาถึงถ้าเกิดแบนแฮชเชอร์ปุ๊บมันก็จะบุกเข้ายากเลยผมบอกกันเลยด่านเนี้ยถ้าเกิดเป็นแบนแฮชเชอร์เมื่อไหร่ หุย เขาไอ้นี่ Perfect Reinforce โอเค ก็ตรงที่ปลาตรงนี้ด้วยโอเคมันไม่ค่อยเห็น กล้อง ก็ โอเคผมจะเปิดแล้วออกไปปากล้อง มีโดนตัวไหนเจอกูอีกเนี่ย ฮึบ มีกาลีมีกาลีมีกาลี กล้องเป็นไงบ้างครับกล้องเป็นไงบ้าง
โอเคโอเค
ปานี่ โอเคแล้วผมต้องดูกล้อง ผมจะเห็นทางหน้า อ๋อมีมาวลิก เคลียร์กล้องข้างนอกมาแล้ว ไม่ต้องสปอตก็ได้ครับคอยบอกชื่อก็พอ ถ้ากล้องกูโดนยิงนะ จะฆ่ามึง กาลีกาลีอยู่ข้างหน้า มาวลิกมาวลิกแอบอยู่ตรงโอเคมาวลิกมันแอบอยู่ตรงริมขวา เพื่อนดาวเพื่อนดาวเพื่อนดาวต้องชุบเพื่อน เออโทษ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 ครับโทษครับ ทวิตเข้ามาทวิตเข้ามา ไอ้เหี้ยทวิตแม่งตัด2ตัวเลย
เลสแลเลสแล
เดี๋ยว
เออ defuser มันอยู่ข้างนอกทวิตออกไปเก็บมาแล้วเลสแลเลสแล
ทวิต on site ทวิต on site สเลทข้างนอก โอเคทวิตแตก
เออกินกิน ไร
Nice try nice try nice try เมื่อกี้ผมไม่น่าออกไปช่วยเพื่อนเว้ย
เดี๋ยวไปเล่นเบส
ได้ครับผมเดี๋ยวผมเล่นเป็นครับ ก็ถ้า basement Vigil roam เอากล้องมาไว้ spot ผมอะ rank ก็จะตึงๆหน่อยนะ solo rank ถ้าเกิดเจอทีมดีๆก็รอดถ้าเกิดเจอทีมแย่ก็นั่นแหละตามนั้น อันนี้ผมว่าทีมดีทีมดีจริงผมไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยแต่แค่มันขอเอายากหน่อยเพราะว่าเราเล่นในนี้ไง ในคนเดียวไง ก็ผมมันไม่ต้องอะไรมากเลยไม่ต้องคอยปากล้องนู่นนี่นั่นมันก็แค่แบบ แค่รอ rotate ไม่ต้อง rotate หรอก ก็แค่แบบรอเขาเข้า ผมปามาตรงนี้เขาน่าจะมาตรงนี้ แล้วแฮกก็ปิดแล้วเรียบร้อยเขาต้องปิดตรงนี้ต้องปิดตรงนี้ ไม่งั้นเขาจะรู้ว่าผมแอบ อ้าวไอชิบหาย โทษมาซี่ มอสซี่ขอโทษนะ ถ้าเกิดเขามานี้เขาก็จะโดน โอเคเราตัดเขาได้แล้วเราตัดเขาได้แล้ว บิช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  คือใครรู้วิธีจัดการบิดช่วยบอกผมหน่อยนะ ผมจัดการบิดไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย เพื่อนทำไงอ่ะ โอเค โอเค เหลือตัวเดียว เฮ้ย ตัวเดียวก็เก็บบทได้นะน่ะ ดักบันไดเหลืองนะทวิตดักบันไดเหลือง ทวิตดักบันไดเหลืองทวิตดักบันไดเหลือง ทวิตดักบันไดเหลืองนะทวิตดักบันไดเหลืองตอนนี้หันมาแล้วบันไดมันหันไปมั่วซ้ายขวาซ้ายขวาเลยอะ ลงมงลงมงไปทางห้องน้ำ อยู่แถวห้องน้ำมาได้ยินเสียงเดินได้ยินเสียงยิงอยู่โอเค ขอบคุณครับ ถึงผมจะทำอะไรไม่ได้แต่ผมก็คอยบอกได้อะ คอยขอเอาได้อะ เพราะเสียงมันอยู่ห้องน้ำจริงๆอะคือแบบผมฟังเสียงคือหลายคนถามว่าทำไมผมได้ยินเสียงคือผมได้ปรับค่าหูฟังให้มันดังขึ้นให้มันได้ยินอะไรชัดขึ้น แต่เนี้ยผมต้องปากล้องตรงบันไดเขียวแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ตรงบันไดเขียวหลุดมาเลยอะแบบหลุดมาเลยอะผมก็ต้องปากล้องตรงบันไดเขียวเพื่อแบบไม่ให้เขารู้ ตรงบันไดแดงผมก็ไม่ต้องปาแล้วเพราะบันไดแดงเพื่อนก็น่าจะรู้เพราะว่าบันไดแดงมันมีกล้องข้างในตัวอยู่แล้วไง จุดปากล้องเนี้ยน่าจะดี ไม่รู้ว่าดีเปล่าแต่ผมปาไว้ก่อนอ่ะ เดี๋ยวผมจะเหลือกล้องตัวหนึ่งไปปาข้างนอกตรง สะพานเชื่อม ผมจะเหลืออีกตัวหนึ่งไว้ปาตรงสะพานเชื่อมเพราะว่าผมถนัด ปาตรงสะพานเชื่อมไง แล้วก็เปิด แล้วก็เอียงคลิกซ้ายหน่อย ปาขึ้นไป ติด กล้องเป็นไงบ้างครับผม กล้องพอใช้ได้ป่ะครับ
ได้ได้
ขอดูกล้องก่อน บิดมาหน้าประตูนะครับบิดมาหน้าประตู กาลีอยู่บนกาลีเล็งตรงหน้าต่าง เธอไหมเธอไหมเธอไหม
ข้างล่าง เธอไม้เจาะแล้ว เธอไม้เจาะเนาะ
เฮ้ย โทษครับโทษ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  ไอ้เหี้ยกูมัวแต่ดูมาวลิกไอ้โอ้ดูกล้อง
ไออีกทางเข้าอ่ะข้างหลังเข้าแล้วนะ
สะพานเข้าสะพานเข้าสะพานเข้า มาวลิกมาวลิกเข้าสะพาน กาลีปักเคมอกาลีปักเคมอ กาลีอยู่บนกาลีอยู่บนอย่าโผล่ตรงหน้าต่าง อย่าโผล่ตรงหน้าต่างสะพานอ่ะ อือหือ น่าจะเข้าข้างหน้าแหละ ตรงสะพานอ่ะ คุมไซส์คุมไซส์เลยครับคุมไซส์เลย
อยู่ชั้นหนึ่งน่าจะขึ้นบันไดเขียว
บันไดเขียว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 
กินสแตร์กินสแตร์กินสแตร์
กินสแต็กกินสแต็ก
ทำดาว
Nice กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยคอยบอกเขาอย่างเดียวเลยอะ แต่ถ้าเกิดผมเล่นกับตี้ผมอะผมคอยบอกอะไรได้เว้ยแต่อันนี้ผมเล่นกับคนที่ผมไม่รู้จักไงก็พยายาม
เล่นไอคิวไปยิงใต้พื้นให้ได้นะ
ได้ครับผม ใครจะเล่นครับเดี๋ยวผมเล่นโดคิบิให้ครับ เดี๋ยวจะให้โทรตอนไหนก็บอกครับผมเฮ้อเข้าข้างในเมื่อไหร่ผมโทรให้
ได้ได้ได้
เฮียโคตร <laughs> เขาว่าตึงไหมตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะบอกนะตึงแบบตึงอยู่อะเดี๋ยวดูก่อน ถ้ามันเล่น basement ก็ตามนั้นอะ ชู F ชู F ชู F เพราะมันไม่น่าจะ basement หรอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องดูว่ามันตัวใช้ตัวอะไรมาคุม โอเคพยายาม มันจะ spawn peek ว่ะเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน ขอให้เพื่อนยิงอะไรก่อน ผมจะไม่ค่อยชอบวิ่งตัดหน้าเพื่อนเท่าไหร่อ่ะ ขอดูก่อน สะพานผมมาสะพานผมไม่มาสะพานผมไม่มา โทรอีกทีโทรอีกทีโทรอีกทีช่วยเพื่อน Nice บอกเลย กูคอยช่วย support โทรให้เพื่อนอย่างเดียวอ่ะบอกเลยเฮ้ยกูลงแรงอย่างนี้ก็ได้นะเว้ย มันเจอผมอย่างนี้ไปก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันน่าจะ อันนี้มันคิดว่ามันเล่น basement หรือ ชั้นสองครับ
ไม่แน่ใจเลย
เดี๋ยวผมลองโดคีบีเหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันมี ชั้นสองเหมือนเดิม เพื่อนเอาโซเฟียมา
เดี๋ยวด็อกเก็บีไปกับน็อกก็ได้
ได้ครับผม น้องนี่เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคครับผม กูต้องไปกับน็อก โอเคกูต้องเกิดตรงนี้กูต้องไปกับน็อก น็อกเอาทุยไม่ใช่ basement ครับ basement มีมิล่ามีมิล่า มีฟอร์ส น่าจะมีตัวดัก spawn peek ตรงหน้าต่างอ่ะ เพราะกูบอกเลยว่ากูรู้ด่านนี้กูเชี่ยวชาญเลย ไหลไปตามลำคลองไหลไปตามลำคลองเล่าบานไหล ของจอ เฮ้ยโทษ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 ครับ เจเกอร์เจเกอร์เจเกอร์ เมื่อกี้กูเห็นหัวแล้วกูคิดว่ากระเป๋า โอเคเพื่อนเราตัดได้ ดูด้วยเพื่อนดูด้วยเพื่อน เจเกอร์มิล่าฟอสอยู่ใน site เจเกอร์มิล่าฟอส site โดนเพื่อนเหมือนเดิม ระวังฟอนครับเข้าไปหน้าต่างฟอส
โทษเลยเฮีย
ผมบอกแล้วว่าระวังฟอส One more one more one more มาวริกมาวริกมีวอริกไลออน ผมว่าน่าจะมีตัวโลมอ่ะ ผมว่าน่าจะมีตัวโลมแน่ๆตาเนี้ย เดี๋ยวต้องง่ายๆคือต้องไปเช็คแล้วอะ เช็ค ชั้น2ถูก โอ้ ที่ผมเซตดวงนี้ผมกลัวมันจะพีคมาตรงนี้ไง ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวมันพีคมามากกว่านั่นไงวอลคิวรี่ปากล้อง อย่างที่คิดไว้อะ ผมจะพยายามขึ้นทางข้างหลังเพื่อไม่ให้วอลคิวรี่เห็นผมอะ ง่ายๆถ้าเกิดผมยึดกล้องได้ผมก็เซตอะไรได้หมดเลย ผมจะไปยิงกล้องวอลคิวรี่ดีกว่าไม่อยากให้เพื่อนแบบโดนอ่ะ ผมจะไปยิงกล้องวอลคิวรี่ ผมรู้จุดปากล้องไง ตรงนี้มีตัวเจาะหน้าต่าง เข้าซ้ายเออ Nice สุดท้ายก็ลงแรงชนะ
เล่นด้วยกันไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับ ว่า อะไร โอเคก็คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ลงแรงก็ชนะนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดจะยังไงก็เดี๋ยวมาดูติดตามตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย